สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์จาก Gfox Academy นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 กันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาทุกๆวันนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ราคาเปิดตลาดอยู่ที่บริเวณโซน 2650 นะครับ ในช่วงเช้าก็มีแรงเทขายลงมานะครับ จนลงมาอยู่ที่บริเวณโซน 2624 นะครับโมเมนตัมวันนี้นะครับ แนวต้านสำคัญให้จับตาดูที่บริเวณโซน 2650 นะครับ หากบริเวณโซนนี้นะครับยังคงเป็นแนวต้านในฝั่งของขาขึ้น เป้าหมายขาลงนะครับ จะอยู่ที่บริเวณโซน 2621 และ 2605 ครับ โซน scalping เช้าวันนี้นะครับ ให้โซนแนวรับที่ 1 นะครับ ที่บริเวณโซน 2605 นะครับ ส่วนโซนแนวต้านนะครับ โซน scalping ของเรานะครับ จะให้บริเวณโซน 2650 นะครับ และ 2666 ครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตกันที่ห้อง Telegram นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้อยู่ในห้อง Telegram นะครับ สามารถทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ